สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพบกันครับ เช้าเช้า ตื่นนอนมาคว้าโทรศัพท์มาก็ได้พูดคุยกัน วันนี้ขอพูดคุยเรื่องการดินเนอร์ของพรรคฝ่ายค้านครับ ที่จะมีมติซักฟอกรัฐบาล ก็เห็นแล้วก็อเนจอนาถใจพอสมควรแล้วครับว่ามีบุคคล เขาเรียกว่าตำรวจอาวุโสคนหนึ่งครับ นำข้อมูล ชั้น สิบสี่ ไปมอบให้กับสสพรรคฝ่ายค้าน ผมมองดูแล้วว่าการมอบ ข้อมูล ให้กับสสพรรคฝ่ายค้านว่าไม่รู้ใครจะ ใครจะอธิปรายก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่าประเด็นนี้แทบจะไม่เกี่ยวแทบจะไม่มีผลอะไรกับรัฐบาลเลย ต้องบอกว่าอย่างนั้นครับ จริงอยู่ ถ้าพูดด้วยความเป็นกลางจริงๆไม่อคติจริงๆครับ ว่าการพิจารณาครั้งนี้ครับ หรือการอธิปรายครั้งนี้ครับ ถ้าจะเอาประเด็นชั้น สิบสี่ ไปผสมลงครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนนี่กล่อยแน่นอน นะครับที่รับฟังการอธิปรายครั้งนี้นะกล่อย เพราะอะไรครับเพราะพี่น้องประชาชนฟัง จตุพรพรหมพันธ์ ฟังเสรีเตมียเวท จนฉ่ำแล้วครับ ยังไม่มีข้อมูลอะไรใหม่เลยครับต้องบอกว่าไม่มีข้อมูลอะไรใหม่เลยครับ การโชว์หลักฐาน เนื้อหาสาระ พี่น้องประชาชนรู้หมดแล้วครับ แล้วผมดูหน้าแต่ละคนแล้วครับ เจือนเจือนครับ เพราะอะไรครับ อยากมีส่วนร่วม นะฮะ ว่าเรื่องที่ตัวเองมีอยู่นี่ครับ ให้เขาไปพูดในสภาผู้แทนราษฎร ผมบอกไว้เลยนะครับไม่ใช่ว่า ดูถูกดูแคลนนะครับ ผมตราหน้าไว้เลยว่า เรื่องนี้ครับ พี่น้องประชาชนเขาไม่ได้สนใจครับ กระแสมันจะตีกลับมาที่ฝ่ายค้าน ว่าฝ่ายค้านเนี่ยมีข้อมูลแค่นี้เหรอที่ฮึมฮึมฮึมที่จะยื่นอธิบายรัฐบาล มันจะเป็นคำตอบเลยครับ ว่าฝ่ายค้านเองไม่มีฝีมือครับ ถ้าฝ่ายค้านเอานโยบายต่างๆที่รัฐบาลทำไปแล้วครับไม่ประสบความสำเร็จ หรือเรื่องอื่นๆครับ ที่มันยังคาใจพี่น้องประชาชนอยู่นี่ เอามาพูดในสภาผู้แทนราษฎรนั่นคือประเด็นครับ พอที่จะ ล้ม รัฐบาลได้บ้างครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นชั้นสิบสี่ที่เสรีเอามามอบให้เนี่ยครับให้ใครครับ ให้พรรคประชารัฐพลังประชารัฐเหรอ หรือให้พรรคไทยสร้างไทย หรือให้พรรค ไทยก้าวไกล หรือจะให้พรรคประชาชน ถามหน่อยฮะ เอาข้อมูลมาให้เนี่ย ใครจะรับบรรยะใครจะรับปราศัยพูดง่ายๆ ผมเชื่อว่า เหตุการณ์ที่ เสรีเตมียเวท นำข้อมูลต่างๆมามอบให้เนี่ยครับ ถ้าใครรับไปนะ คนนั้นแหละจะหน้าแตกผมบอกเลยครับ เพราะว่ามันไม่ได้แทบจะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเลย หลายคนบอกว่ากระบวนการยุติธรรม ถ้ามันเป็นแบบนี้กระบวนการยุติธรรมมันล้มเหลว อย่าลืมว่ากระบวนการยุติธรรมเขาทำตามมติ รัฐบาลที่เขาร่างไว้รัฐบาลก่อนที่เขาร่างไว้ครับ ถ้าเขาบอกว่ารัฐบาลเขาร่างมาอย่างนี้ แล้วเขาจะทำเป็นอื่นได้ยังไง โรงพยาบาลตำรวจก็เป็นที่คุมขัง นะ โบสถ์มัสยิดก็เป็นที่คุมขังครับ แล้วคุณไม่พูดเองว่าที่คุมขังนั้นครับ เขาบัญญัติไว้ในกฎหมายครับ เขาบัญญัติไว้ในกรมราชทัณฑ์ คุณบอกว่า ทักษิณเองนี่ครับไม่ติดคุกสักวันเดียวครับ ก็โรงพยาบาลตำรวจนั่นครับเป็นที่คุมขัง คุณก็ไปพบทักษิณอยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจครับ เขาไม่ได้ไปพบกับคุณที่ไหน เขาไม่ได้พบกับคุณที่ภัตตาคารหรือโรงแรมที่ไหนครับ เขาพบกับคุณที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งโรงพยาบาลตำรวจนะครับต้องพูดอีกทีย้ำอีกทีครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่านั่นคือที่คุมขังที่กรมราชทัณฑ์เขากำหนดไว้ครับ ผมไม่ใช่นักกฎหมายหรอกครับ แต่ผมเห็นการทำของ ที่บอกว่านั่นเป็นนักกฎหมายใหญ่ครับเป็นผู้ที่ถือกฎหมายอยู่ในมือ ออกมาพูดมาจาแล้วครับ แม้กระทั่ง การกล่าวหานายกอุ๊งอิ๊ง ว่าตระกูลชินวัตรทำอะไรเคยเจ๊งมาแล้ว นะครับทำธุรกิจต่างๆนี่ครับเคยล้มมาแล้ว อย่าลืมว่าหลังๆเนี่ยครับเขามาทำโทรศัพท์โทรคมนาคม ที่นอกเหนือจากนั้นครับเขามาทำดาวเทียมครับ ขึ้นสู่ท้องฟ้าขึ้นสู่อวกาศ เขาขายดาวเทียมครับ เขาขายแต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ยครับเสรีรู้หรือเปล่าว่าเขาขายช่องละเท่าไหร่เขาไม่ได้ขายสามบาทห้าสิบนะครับ เขาไม่ได้ขายนะฮะต่อช่องเนี่ยครับราคาสิบบาทเหมือนลูกชิ้นปิ้งนะฮะ คุณรู้หรือเปล่าล่ะครับ คุณพูดให้หมดดิครับ คนเราไม่ได้ฟุกหรอกครับไม่ถูกหวย คนเราเนี่ยครับไม่ได้รวยโดยที่ ไม่ได้ตั้งใจหรอกครับ เขาทำธุรกิจมาครับ ขายโทรศัพท์ ขายคลื่นความถี่ ขายเครื่องโทรศัพท์ แต่ก่อนในเครื่องเป็นหมื่นเป็นแสนครับ และประชากรในประเทศไทยมันมากน้อยแค่ไหนครับ คุณเป็นตำรวจมาทั้งชีวิตครับ คุณไม่เคยทำธุรกิจคุณไม่รู้หรอกครับ การล้มเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นบทเรียนครับ เป็นคติสอนใจครับของนักธุรกิจครับ ล้มล้มลุกลุกเนี่ยครับแล้วหลังๆเขามาจับธุรกิจที่มันมั่นคง ธุรกิจที่ต้องบอกว่าทั้งประเทศนะครับจับตามอง นั่นคือโทรคมนาคมครับ ทูมูฟ ดีแท็ก และหลายๆค่ายนะฮะ ที่มาตามเขานะ ต้องบอกมาตามเขาครับ แม้กระทั่ง ที โอ ที น่ะซึ่งเป็นเจ้าเครือข่ายอยู่แล้วครับ ยังทำตามเขาเลย เพราะว่าเห็นว่าเขาทำธุรกิจนี้ร่ำรวย ออกมาทำครับ มือถือ ออกมาทำโครงข่ายโทรคมนาคมแข่งเขาครับ หลังจากนั้นครับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรขายหุ้นไป เขามีดาวเทียม ดาวเทียมไทยคมนี่ครับ แค่เขาซื้อแค่เขาผลิตขึ้นไปสู่อวกาศครับเอาไปใช้ ก็เงินมหาศาลแล้วครับ อีกแค่หมื่นล้านสี่หมื่นล้านเนี่ยครับของอุ้งอิงเนี่ยครับ เขาก็ได้จากพ่อเขานั่นแหละ เพราะว่าพ่อเขาร่ำรวย เขาจะให้ลูกเขาบ้างเป็นไรครับ แล้วมันหนักหัวใครครับต้องบอกมันหนักหัวใคร พ่อให้ลูกเนี่ยมันน่าเกลียดด้วยล่ะ พ่อให้ลูกแล้วนะครับลูกจะรวยไม่ได้หรือไงพ่อรวย หรือจะบอกให้ให้ต้องลูกต้องยากจนครับ พ่อรวยได้ครับ เขาทำธุรกิจครอบครัวมาครับไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกยิ่งลักษณ์ นายก อุ๊งอิ๊งครับ นายกทักษิณครับ ก็รู้อยู่พื้นฐานเนี่ยเขาทำโทรคมนาคมรวย คุณไปถามบอกว่ารวยมาได้ยังไง อ้าว แล้วเสรีเนี่ยครับ ไม่มีข้อมูลอะไรเลยออกมาพูดแต่ปากอย่างนั้นแหละครับ ผมถึงบอกว่าเป็นตำรวจมาทั้งชีวิตครับ ไม่รู้ว่าธุรกิจเป็นยังไงเขาค้าขายกันยังไงครับ มันก็แปลกครับ ในการที่นำข้อมูลไปให้พรรคฝ่ายค้านเนี่ยพูดเนี่ย เป็นผมผมไม่กล้าพูด เพราะเรื่องต่างๆนี่ครับ เขาพูดกันอยู่ทุกวัน ไม่มีข้อมูลใหม่เลยครับ ไม่มีข้อมูลใหม่ มีแต่พวกเดียวกันเนี่ยครับดันอ่าเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กไปให้ข้อมูลเดี๋ยวเสรีไปให้ข้อมูลครับ ผมไม่มีผมไม่เห็นมีอะไรแปลกกันเลย ผมไม่มีอะไรที่มันตื่นเต้นเลยครับ พี่น้องประชาชนเขาก็ดูอยู่ทุกวันครับคุณก็พูดคำเดิมเล่าความเหลาความหลังนะพูดคำเดิมครับพี่น้องประชาชนเหม็นเบื่อครับขนาดจตุพรพูดอยู่ทุกวันครับเรตติ้งยังยังตกเลยครับ ถ้าไปพูดในสภาผู้แทนราษฎร พี่น้องประชาชนคงจะบอกว่าแม่ ก็นึกว่ามันมีข้อมูลครับกระดีกระดาจะอภิปรายเขาครับ นะจะยื่นยติอภิปรายฝ่ายรัฐบาลครับ ยิ่งชั่วโมงนี้ครับรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นนายกอุ๊งอิ๊งครับเดินไปทาง ทางต่างประเทศครับ นานาอริยประเทศเขารู้หมดครับ นี่คือนายกหญิงของประเทศไทยครับเขาให้เกียรติ นะเขาให้ความนับถือครับ และมันผิดตรงไหนล่ะครับแต่คนในประเทศเองนี่ครับ กลับอิจฉาตาร้อน กลับไม่ให้เกียรติพวกเดียวกันเองครับทั้งทั้งที่ว่าลูกหลานของเราไปทำงานครับ ลูกหลานของเราเนี่ยไปหา connection ต่างๆกับนานาอริยประเทศครับ เขารับได้ครับ แต่ทำไมประเทศไทยเนี่ยเขารับไม่ได้ครับ มันก็หมายความว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยบางส่วนนี่ครับอิจฉาตาร้อนเขาไง เขาส่งใครมาก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เขาส่งลูกมาก็ได้เป็นนายกเขาส่งเพื่อนมาก็ได้เป็นนายกครับเขาส่งน้องมาก็เป็นนายกรัฐมนตรีตัวเองพยายามครับ แม้แต่เสียงเดียวยังไม่ได้เลย และอิจฉาตาร้อนเขาครับ บ้านเมืองเราเป็นแบบนี้ครับ พี่น้องประชาชนเขาก็รู้ ไปดูสิครับ ชนบทต่างๆนี่ครับ เขาพูดยังไงครับ เขาพูดถึงฝ่ายค้านยังไง ถ้ากระแสดีฝ่ายค้านเองก็คะแนนไม่ตกหรอกครับ คะแนนต้องเพิ่มขึ้นครับและทำไมฝ่ายรัฐบาลเขา น่ะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นล่ะครับกระแสเขาไม่ตกหรอกครับนั่นหมายความว่าพี่น้องประชาชนเขาเห็นแล้วเขาอยากให้ใครทำงาน นะเขาไม่อยากให้ขัดขวางในการทำงานของรัฐบาล และพวกคุณมีกลุ่มเดียวเท่านั้นครับ ที่อยู่หน้าจอออกมาจ้ออยู่ทุกวันครับ คนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดี สุดท้ายเป็นไงครับ สุดท้ายบ้านเมืองบอบช้ำครับ กระแสสังคมกระแสนานาอริยประเทศเขาบอกว่ามันมีความขัดแย้งครับ มันมีความขัดแย้งในตัว นะครับมันมีความขัดแย้ง นะ ในเรื่องต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น พี่น้องจำไว้ครับ พวกนี้อย่าไปให้ความสำคัญมันครับ อย่าไปดูมัน นะครับเห็นแล้วก็เลื่อนผ่าน เพราะพวกนี้ครับมันไม่มีข้อมูลใหม่ๆครับ ที่ผมออกมาพูดเนี่ยฮะ ผมเห็นว่าการกระทำครั้งนี้ครับการร่วมไม้ร่วมมือ ของฝ่ายค้านเองเนี่ยครับดูสิครับภาพพจน์นี่ครับ วันๆเนี่ยสสในพรรคฝ่ายค้านเองครับไม่รู้จะเหลือกี่คน นะครับ วันดีคืนดีครับมีคดีโน่นคดีนี่นะครับ ดูสิครับไล่ดูครับไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการรองเลขาธิการพรรค นะครับไม่ว่าจะเป็นสสที่ย้ายพรรคไปอยู่อีกพรรคหนึ่งครับ มันมาข่าวนี่บอกว่าเต็มเลยครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสี่สิบสี่สสครับ ถ้าอย่างนี้ครับพี่น้องประชาชนเขาจะบอกว่าแล้วพวกมึงเอาตัวให้รอดก่อนครับก่อนที่จะไปอธิปรายคนอื่น ก่อนที่จะไปล้มรัฐบาลต้องบอกว่าล้มรัฐบาลนะครับ เพราะว่าการปราศัยนะ การอธิปรายยื่นยติในสภาผู้แทนราษฎรนะ ก็หวังจะเอาข้อมูลต่างๆนี่ครับไปล้มรัฐบาล นะ ไปทิ่มแทงรัฐบาลครับ ถ้ารัฐบาลเขาตอบได้ เสียงส่วนใหญ่ในสภาผู้แทนราษฎรมติต่างๆนะครับลงมติกัน รัฐบาลผ่านพวกคุณจะเป็นคนเสียเองนะต้องบอกว่าเสียรังวัดครับ หลายคนเชียร์ครับ แต่ถ้าเห็นสภาพแบบนี้ครับ หลายคนก็เชียร์ไม่ไหวบอกครับ หลายคนกระโดดออกมา หลายคนบอกว่า ถ้าคุณจะทำแค่นี้ครับ ถ้าคุณทำแบบว่า ต้องบอกว่าเป็นพรรคอินฟู <laughs> เป็นพรรคอินฟูเก่งโซเชียล นะฮะ อย่างเดียวครับการกระทำไม่ได้ครับ เห็นไหมเลือกตั้งอบจสสเนี่ยทั้งจังหวัดครับไม่สามารถนำพาอบจต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่สภาผู้แทนสู่สภาท้องถิ่นได้ครับนั่นหมายความว่าพี่น้องประชาชนเขาไม่เอาครับถ้ารักจริงเขาก็ต้องรักต่อเนื่องครับไม่ว่าจะส่งอะไรลงไปครับเขาก็จะเลือกเข้ามา ในตำแหน่งบริหารไม่ว่าจะเป็นระดับ ท้องถิ่น ระดับระดับสภาใหญ่ครับนะฮะ มันเริ่มกราฟต่างๆเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มตกครับตั้งแต่เลือกตั้งสวมาแล้วครับ อย่าบอกนะครับว่าฝ่ายค้านเองครับ ไม่ตั้งใจที่อยากได้สวครับ พอแพ้ คุณก็บอกว่าสวเนี่ยไม่สำคัญนะแม้กระทั่งเลือกตั้งอบจครับคุณก็บอกว่าอบจไม่สำคัญครับอย่าลืมว่าการบริหารเบื้องต้นครับอบจเนี่ยครับคือสำคัญที่สุดแล้วครับสสเนี่ยไปดูแลงบประมาณครับแต่ว่าอบจอบตเนี่ยครับการเมืองท้องถิ่นนี่นะครับคือคุณคือคนที่คุมงบประมาณครับที่จะไปพัฒนาบ้านเมืองครับแค่คุณวิพากษ์วิจารณ์มามันก็ผิดแล้วครับเก็บไปคิดใหม่ครับไม่ใช่ว่ามีตำแหน่งใหญ่โตครับคนเชื่อนะครับอยากทำงานในสภาผู้แทนราษฎรแต่อ้างว่าสปิริตตัวเองครับบอกว่าไม่ยึดติดกับตำแหน่งครับที่แท้กับหลีกทางให้นายทุนพรรคนะครับนี่คือนายตำรวจใหญ่ใครก็รู้ครับว่านายทุนพรรคน่ะขอเป็นสสกับเขาบ้างครับเพราะว่าสมัยหน้าอาจจะไม่เหลือสักคนครับเขาว่าอย่างนั้นนะผมไม่ได้ว่านะครับเพราะสมัยที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยครับเป็นรัฐบาลเป็นผู้คุมอำนาจก็ยังได้มาครับด้วยคะแนนปัดเศษต่างๆพอได้เข้ามาครับนี่เขามาแข่งในระบอบประชาธิปไตยจริงๆครับเหลืออยู่คนเดียวนั่นหมายความว่าการเสื่อมศรัทธาการไม่เชื่อถือการไว้วางใจของพี่น้องประชาชนมันไม่มีแล้วไงเขาไม่เชื่อว่าพรรคการเมืองอย่างพรรคของนายตำรวจใหญ่เนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้จะช่วยประเทศชาติได้ครับเห็นไหมฮะพี่น้องประชาชนเขาไม่ได้โง่นะอย่าคิดว่าเขาเชื่อคุณทุกคนครับอย่าคิดว่าคุณเป็นวีรบุรุษแล้วครับคนจะเชื่อทั้งประเทศไม่ใช่หรอกครับพี่น้องประชาชนเขาฉลาดครับเขาเลือกใครเขาอยากได้ใครมาบริหารเขาเห็นอยู่แล้วครับนะแต่กติกาในสภาผู้แทนราษฎรก็ว่ากันไปครับยิ่งนานวันยิ่งเห็นครับว่าการกระทำของฝ่ายค้านเองเนี่ยครับมันมีฤทธิ์เดชแค่ไหนครับตอนนี้รัฐบาลเขานั่งยิ้มอยู่ครับนะเขาจะไม่อยู่แค่สองปีที่ที่จะถึงนะครับเขาจะอยู่อีกสี่ปีข้างหน้าโดยซ้ำไปเขาวางแผนกันนี่ครับนะฮะเพราะตอนหลังเนี่ยคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนโยบายไม่ว่าจะเป็นอุดมการณ์ครับคุณถอดหมดเลยครับถอดเพื่ออะไรถอดเพื่อให้สมัยหน้าเนี่ยคุณอยู่ได้คุณที่จะไปรวมกับพรรคนั้นพรรคนี้ได้ครับคุณก็อ่อนลงเยอะพูดง่ายๆครับคุณยอมศิโรราบแล้วว่าสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยสิ่งที่คุณพูดไปเนี่ยครับมันไม่สามารถเป็นไปได้ครับมันสามมันไม่สามารถที่จะรวมใครได้ ตรงนี้ต่างหากนะครับ ที่พี่น้องประชาชนเขามองเห็นว่า คุณเองก็ไม่มีอุดมการณ์ที่แน่ชัดเหมือนกันครับ คุณเข้ามาก็ด้วยอยากได้มีตำแหน่งแห่งหนเหมือนกันครับ ที่เขาบอกว่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนะมันเป็นเรื่องจริงครับ ไม่เชื่อคอยดูครับ ถ้าคุณเล่นชั้นสิบสี่ อย่างเสรีพูดนะครับ คุณจะหมดทุกอย่าง ไม่ว่า เครดิตต่างๆที่เขายกบอกว่าข้อมูลดีๆของพรรคประชาชน ที่เคยมีอยู่ครับ คอยดูครับ ถ้าคุณไม่เชื่อผมครับ หรือใครฟังอยู่ครับเล่นเลยครับชั้นสิบสี่ครับ รัฐบาลเนี่ยครับเขานั่งอยู่บนหอคอยยิ้มเลยครับ ว่าไอ้พวกนี้ ดีแต่เห่าแต่หอนครับ ข้อมูลไม่มี อาศัยข้อมูลคนอื่นที่เขาพูดอยู่ทุกวันทุกวันต่อหน้าทีวีเอามาพูดในสภาผู้แทนราษฎร ไม่ได้เหนือกว่าใครเลยครับ ตรงนี้ต่างหากนะครับ ที่ผมออกมาพูดวันนี้ครับ เตือนไว้ก่อนครับ คุณจะยื่นยติ นะครับอธิปรายรัฐบาลครับ คุณต้องแน่นกว่านี้ครับถ้าคุณเล่นแบบนี้เด็กๆครับอย่าเล่นเลยครับนะฮะ เขาเรียกว่า นะไปทำอย่างอื่นเถอะ อย่ามาเป็นฝ่ายค้านเลย เดี๋ยวประชาชนจะหัวเราะครับ สวัสดีครับ